สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Battlefield สี่ นะครับผม บอกกันนะว่าผมเล่น Battlefield ไม่เป็นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องชนะหรือแพ้ยังไงนะ เล่นเอาสนุกก็แล้วกัน มันก็น่าจะแบบยึดฐานแหละมั้งตามแผนที่เนี่ย ตอนนี้เราอยู่ฝั่งสีน้ำเงินก็คือต้องไปยึดฐานหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ก็อยากยิง ฮ่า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  หาศัตรูมายิง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มีคนยิง โอ้ เจอวินเชสเตอร์กูแน่ เป็นไงหืมหลบไปไหนแล้ว มันวินเชสเตอร์จริงปะวะเฮ้ยแต่ทำไมเพื่อนมันได้ขี่ฮอวะ เฮ้ย เราจะวิ่งไปยิงมันฮะ วิ่งไปชาร์จ อยู่ไหนวะ ยังอยู่ปะ อ้าวมันตายแล้วเหรอ What <laughs> มันตายแล้ว อ๋อ เออไอ้เหี้ย พ่อมึงกับเพื่อนวิ่งวิ่งชนอย่างนี้เลยเหรอ มาละ กูมาละเพื่อน กูจะสอยฮอให้เพื่อน นี่ทำอะไรกูฮะ กูจะยิงมึง ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรวะ เราต้องทำไง เฮ้ย นี่ฮ่าฮ่าดักซุ่มยิงกู ตายไปสิ เฮ้ย อ๋อ กูตายสองตัว ไหน ใครมายิงกูเมื่อกี้ กูกลับมาพร้อมรถถัง อืมไม่มี แสดงว่ามันไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย วินเชสเตอร์ เฮ้ยเฮ้ยเค เค เพื่อนมัน เพื่อนมันรับเรา เฮ้ย กูได้ขี่ฮอเข้ามาดิ กูยิงแม่งแค่แหลก แต่ว่าเพื่อนดีเหรอ ยิงแม่งไปทีนึงดิ ฮ่าฮ่าฮ่า จากมันเล็บมา ระเบิดไปสิโฮ สุดยอดเลยเพื่อน โอ้โห สุดยอดจริงๆ ฮอล่วง ฮอล่วง กูตาย โอ้ย ยัง ยัง คุณนึกว่าจะตายซะแล้ว สอยฮอกู วิน เอาเกี้ยวเหรอ เอาเกี้ยวเหรอ นี่ไง ระเบิด เฮ้ย เกือบ เกือบตาย เกือบตาย ตายอยู่ดี สองคิว เฮ้ย เฮ้ย เอ๊ะ ตายแล้วเหรอ มาละ หน่วย support ที่ดี หมดแล้วเหรอ เจ๋ง เอาวินเชสเตอร์งัดกับบานไปทีนึงอืม <laughs> เฮ้ย เท่เราสี่คิวแล้วนี่วา มามีประโยชน์ต่อทีมหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเรามีปืนแล้วเนี่ย อืมเพิ่งเห็นเชี่ยปืนปืนยิงระเบิดอย่างเท่มาดี อย่ายิงรถถัง รถถังอยู่ไหนรถถังหรอฮะมันไปไหนแล้ววะ นี่เหรอ นี่เหรอฮะ อีกสักเม็ดไหม อีกสักเม็ดไหมระเบิด โอเค เฮ้ย เอ้า กูมาเร็วยังสติงไฟเยอร์ แล้วกูก็มาถึงแล้ว เจ็บวะ เจ็บวะ กูตายแน่เลย กูว่าแล้วไง มึงอย่าทำเป็นห้าวรถถังก็แค่รถถัง ก็แค่รถถัง รถถังแล้วไง ฮะ เอ้า ศูนย์ปืนใหญ่หมด ส่วนปืนใหญ่หมด โอเคมันระเบิดไปละ อ่าฮ่า